ครับวันนี้พามาชม Yamaha เอ็ม ที ศูนย์ เก้า นะครับโฉมนี้เป็น เอ็ม ที ศูนย์ เก้า นะครับ ปี สองพันสิบหก มี เอ บี เอส และเป็นโครงเทานะครับผม จะไม่ใช่ เอฟ แซด นะครับ อ่า เอ็ม ที กับ เอฟ แซด นะครับ จุดต่างเลยนะครับ จะบอกให้ฟังแล้วกันเนาะ รูปร่างหน้าตาภายนอกเหมือนกันหมดครับ แต่จะมีเพิ่มมาก็คือมี เอ บี เอส นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น สิบสี่ สิบห้า นะครับ จะเป็นโครงสีดำ อันนี้เป็นโครงสีเทานะครับ แล้วก็ ที่เป็นเอกลักษณ์เลยคือถังจะเป็นสีส้มนะครับ อ่า คันนี้ปี สองพันสิบหก นะครับ เอกสารครบพร้อมโอนนะครับ อ่า ภาษีต่อให้เรียบร้อยแล้วครับผม สองห้าหกหก นะครับ จัดของแต่งให้ใหม่ด้วยคือท่อนะครับ ฟูลทั้งชุดนะครับ ใหม่ๆเลยเพิ่งใส่ให้นะครับ ร้านนี้ท่อเดิมไม่ขายนะครับ มันไม่ลั่นไม่ถูกใจวัยรุ่นนะครับ อ่ะ ก็รายละเอียดตัวรถนะครับผม รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับ ไม่เคยล้มไม่เคยชนนะครับ ปี สองพันสิบหก เลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นสามพัน โลนะครับ กุญแจหนึ่งดอกนะครับ ภาษีเต็ม เป็นตัว A มี มี เอ บี เอส นะครับ อ่ะ ของแต่งก็จะมีกระจกปลายแฮนด์นะครับ ไฟเลี้ยวแต่งนะครับ วิงใต้ไฟนะครับ แล้วก็มีวัดโวลต์แบตนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่า ของโคโซ่นะครับ กาดหม้อน้ำนะครับ ท่อ Akrapovic Full นะครับ แล้วก็มีกันตกนะครับ อ่ะ สีเดิมสวยๆเลยนะครับ คันนี้ อ่า โหมด A B Standard ใช้ได้ปกตินะครับ เลขไมล์ที่ สองหมื่นสามพัน นะครับ อ่า เครื่องฟรีสตาร์ทง่ายครับผม เดิมๆนะครับ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับ สีเดิมๆเลยสวยๆนะครับ ใครหา เอ็ม ที ศูนย์ เก้า อยู่ ลองพิจารณาได้ครับผม ไม่แพงนะครับ คันนี้ปี สองพันสิบหก นะครับ เปิดราคาที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ลดได้นะครับ จัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับ อ่ะ มาดูด้านท่อกันนะครับ ก็ท่อก็สวยดีครับ นะครับ ลั่นๆเลยจะบอกให้ แต่ขออนุญาตไม่เบิ้ลนะครับ เพราะว่าแถวนี้มีบ้านคนนะครับ เดี๋ยวเขาจะด่าเอาได้นะฮะ ถ้าลั่นต้องไปลั่นข้างนอกนะฮะ <laughs> ก็ไม่มีอะไรมากครับ ปี สองพันสิบหก นะครับ มี เอ บี เอส ระบบไฟ เอ บี เอส อะไรปกตินะครับ เครื่องยนต์ปกตินะครับ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อ่า รถเดิมๆครับ ของแต่งสภาพรถตามนี้เลยนะครับผม รถอยู่รังสิตปทุมธานีครับ จัดส่งได้ทั่วประเทศเก็บเงินปลายทางได้ทุกจังหวัดนะครับ สดลดได้นะครับ อยากต่ออยากแถมโทรมาทักแชทมาได้ครับ คุยกันนะครับ ก็รถก็สวยๆครับ ไม่มีตำหนินะครับ ช่วงนี้ ศูนย์เก้า นี่จะเป็นอะไรที่ขายดีมากเลย แล้วก็รถหาไม่ค่อยได้นะครับ คนเริ่มไม่ค่อยปล่อยแล้วนะครับ แต่ก่อนจะเป็น จะเป็นรถที่แบบ เข้าร้านไหนร้านก็ไม่เอานะครับ ใครก็ไม่อยากขี่นะครับ ด้วยรูปทรงมันด้วยหรือเปล่าหรือยังไงไม่รู้นะ แต่ก่อน เขาจะไปเน้น แซด เก้าร้อย ซี บี หกห้าศูนย์ นะครับ แต่สำหรับผมไม่จำเป็นนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปเล่นรถตลาดนะครับ รุ่นไหนก็ได้ขอให้เราชอบนะครับ ศูนย์เก้า เนี่ยเป็นรถที่ขี่ดีเลยนะครับ มีโหมดอะไรพร้อมเลยนะครับ เก้าร้อย ซีซี สามสูบ นะครับ ไม่ซ้ำใครแน่นอนนะครับ หน้าตาโฉมซาลาเปานี่ด้วย นะครับ หล่อๆเลย ศูนย์เก้า เนี่ยมันเป็นรถที่ดิบอยู่แล้วนะครับ ทอร์กเยอะนะครับ ใครชอบแรงๆนะครับ ต้องนี่เลย ศูนย์เก้า โหมด A บิดกระเด้งเลยนะครับ ยกล้อได้สบายนะครับ อ่า หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับ สดรถได้นะครับ รถเยอะด้วยนะครับ คุยง่ายนะครับ ลองโทรมาดูครับ รถอยู่รังสิตปทุมธานีนะครับ เบอร์ติดต่อ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สอง แปด เก้า หนึ่ง สาม ศูนย์ นะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากครับ ก็เอาเป็นว่าสวยนะครับ ราคาถูกด้วย ถูกกว่าซื้อที่ร้านแน่นอนนะครับ อ่ะ ถูกกว่าซื้อที่ร้านแน่นอน จะซื้อ รถที่ผมนะครับ แนะนำไวนิดนึงนะฮะ เพราะว่าส่วนมากรถก็ไปไวนะครับ อ่า ไปไวเลย คือรถก็นี่ครับ สะอาดเนียนๆนะครับ ใครที่ซื้อไปนะครับ หรืออะไรยังไง อยากขายคืนก็รับซื้อนะครับ อ่า รับซื้อรับเทิร์นแลกเปลี่ยนได้หมดครับ อยากปิดไฟแนนซ์หรือยังไงก็ก็รับปิดนะครับ ใครมี เอ็ม ที ศูนย์ เก้า เอฟ แซด ศูนย์ เก้า เอ็ม ที ศูนย์ เจ็ด นะครับ อยากขายเสนอติดต่อมาได้นะครับ ตามช่องทางที่ผม ใส่ไว้ข้างล่างนะครับ ใต้คลิปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพจหรือจะเป็นเบอร์โทร หรือจะเป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับ ติดต่อได้หมดเลยนะครับ ซื้อให้ราคาดีนะครับ ซื้อง่ายจ่ายสดนะครับ ให้ราคาดีรับรถถึงที่นะครับ ก็ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ถูกกว่าในตลาดแน่นอน ถ้าเข้าร้านก็ต้องมีแสนเจ็ดเก้าถึงสองแสนนะครับ ตัวนี้ นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับคนติดตามจะครบ หนึ่งพัน แล้ว ผมจะได้เปิดรายได้เขามั่งนะ <laughs> จะได้มีรายได้เขามั่ง นะครับอยากให้ปรับปรุงตรงไหนก็บอกได้ครับผมก็พยายามจะเรียนรู้นะครับกับเรื่องการทำ YouTube นะครับทำช่องนะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากเนาะก็เดี๋ยวผมมีศูนย์เจ็ดอีกคันหนึ่งเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ชมกันซื้อรถที่ผมราคาเราแน่นอน นะครับ ราคาเราอยู่แล้ว เปิดก็ถูกแถมยังลดได้อีก นะครับ ส่งก็ได้เก็บเงินปลายทางก็ได้ นะครับ ซื้อที่ผมเนี่ยได้รถแน่นอนนะครับผม สดรถเยอะนะครับ อ่ะก็ ไม่มีอะไรแล้วเนาะก็สวยนะครับ อ่าสวยๆเลย นะครับใครอยากเอาบิ๊กไบค์ตัวเล็กกว่านี้มา turn หรือตัวใหญ่กว่านี้มา turn ก็รับนะครับ อ่า ติดไฟแนนซ์อยู่ก็รับนะครับ โอเคก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ติดต่อได้ที่เบอร์ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สอง แปด เก้า หนึ่ง สาม ศูนย์นะครับบิ๊กครับขอบคุณครับ